สวัสดีทุกคน ว้าว นี่ดูเจ้ารถของเล่นเยอะแยะเลยทุกคนนี่ สีสันสวยงามน่าเล่นทั้งนั้นเลยอ่ะวันนี้ จะพามาดูเจ้ารถตักดินตักรถของเล่นพวกนี้นะทุกคนนะดูสิว่าจะแน่สักแค่ไหนแน่มีเจ้ากระด้งก้นลึกแล้วก็เจ้ารถดำแน่เจ้ารถดำมาจอดรอนานแล้วนะมาดูสิ ว่าจะแน่สักแค่ไหนทุกคนนี่โชว์พลัง นี่อ้าว ลุยเลย อ้าวลุยเลยไหวไหมไหวไหมโอ้โหล้อฟรีเลยทุกคน ติดไหมติดมาไหมนี่ได้มาแล้วนี่รอบแรกได้สองคันเลยทุกคนนี่เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะว่าว่ามันตักอะไรมาบ้างนะทุกคน นี่อ่าเทใส่รถดำก่อนเลย เอาให้เต็มเลยนะ นี่ เจ้ารถตักดินคันนี้แรงดีทุกคนนี่หนักหกกิโลเลยอ่า นี่โอ้โห ล้อฟรีหนักขนาดนี้ยังล้อฟรีเลย แน่โอ้โหได้ทุกเที่ยวเลยทุกคนอ่าใส่รถดำโอ้โหโอ้ยเลี้ยวไม่พ้นอีกที ขอถอยอีกที <laughs> อ่า จึ๊บนี่ โอเคเลยรอบนี้อ่าเทกองรวมกันไว้ในรถดำเลย อ่าได้ไหมอ้าวยังไงติดติด นี่ไม่ยอมลง อ่าเอาอีกทียังไม่เต็ม ยังไม่เต็มอือหือ ดันดันโอ้โหเอาใจช่วยนี่โอ้โหติดมาอีกแล้วโอ้โหไม่พลาดสักเที่ยวเลยนะทุกคนนะสุดยอดเลยเจ้ารถตักดินนี่ อ่ะ เทเลยอือหือโอ้โห ตักสามทีเต็มรถดำเลยทุกคนนะเต็มแล้วมั่งพอแล้วมั่ง โอ้ยเอาอีกเอาอีก อือหือไม่พอจะเอาอีกโอ้โหโอ้โหรอบนี้ได้แต่ทรายทุกคนได้ติดมาคันเดียวอ่ะลงกระด้งไปเลย อ่า พอแล้วมั้ง พอแล้วนะนี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีอะไรบ้างทุกคนนี่ให้เจ้ารถตักดินพักไปก่อน นี่โอ้โหเต็มรถดำเลยโอ้โห ไหนมาดูสิ ว่ามันมีอะไรบ้างทุกคน นี่ อ่าเริ่มจากชิ้นนี้เลย อ๋ออันนี้เป็นรถขนน้ำมันนะทุกคนนะนี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้เขาใช้ขนน้ำมันเข้าปั๊ม นี่ เติมลงปั๊มแล้วรถเราก็ไปเติมในปั๊มอีกที <laughs> นี่โอ้โหนี่มีบันไดขึ้นข้างๆนี้ด้วยทุกคนนี่อ่ะเอาไว้ในกระด้งก่อน นะชิ้นต่อไป นี่โอ้โหทรายเต็มเลย ฮะอันนี้ก็จะเป็นรถเฮียบนี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้นี่ มันใช้งานเหมือนรถเครนนะทุกคนนะแต่ว่ามันคันเล็กกว่าแต่ก็แรงทุกคนนี่ดู ม้วนสายไฟ หนักๆเนี่ยยกได้สบายๆเลยแน่เขาเรียกรถเฮียบนี่ ซ้ายได้ขวาได้แน่หมุนไปหมุนมายกของขึ้น อ่ะนี่เจ้ารถเฮียบโอ้แรงเยอะนะอันนี้ มา ชิ้นต่อไปนี่สีแดงแรงฤทธิ์อ่าอันนี้เป็นรถกระเช้าทุกคนนี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> ยกขึ้นสูงๆเอาคนไปทำงานบนที่สูงหรือว่าถ้ามีไฟไหม้เขาก็จะเอาไปรับคนลงมาจากที่สูงๆนะทุกคนนะนี่ โอ้สารพัดประโยชน์อ่ะ ยืดได้หดได้อ่านี่เขาเรียกรถกระเช้า <laughs> เออไม่มีลานทุกคนไม่เป็นไร อันเล็กกระจิ้วเลี้ยวเลย อ่ะมาชิ้นต่อไป อือหือ ทรายทั้งนั้น <laughs> อ๋ออ่าอันนี้รถแมคโคร นี่รถแมคโครใช้ขุดดินขุดหลุมขุดบ่อต้องใช้เจ้าแมคโครโอ้โหคันนี้คอยาวทุกคนนี่คอสั้นก็มีคอยาวก็มีนี่โอ้โหคันนี้คอยาวจริงๆเลยแน่ จะรถแมคโครนี่หมุนไปหมุนมาได้ อ่ะ ลงกระด้งไปเลย <laughs> อามาชิ้นต่อไป อันนี้สีส้มโอ้อันนี้เป็นรถดันดินล้อยางนะทุกคนนะ นี่ของจริงพี่แม็กหาหามาให้ดูไม่ได้ทุกคน <laughs> ติดไว้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เห็นแน่ มา เหลืออีกชิ้นหนึ่งโอ้โห อ่าอันนี้คือรถโกคาร์ทนะทุกคนนะนี่ คันเล็ก เล็กเตี้ยเตี้ยเรียบติดดินแต่แรงเร็วด้วยทุกคน <laughs> แข่งกันวิ่งทีนี้ชิวชิวเลยแน่ เล็กรถโกคาร์ทนี่โอ้ยคันนี้ ไม่มีลางนะทุกคนนะนี่โอ้สวยดี นี่สีเขียว อ่าน่าเก็บสะสมอ่ะลงกระด้งไปเลยโอ้โห โอ้เจ้ารถตักดินสุดยอดเลยเอาละทุกคนสำหรับวันนี้พี่แม็กก็ต้องขอตัวก่อนอ่าโอ้คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยมาเล่นกันต่อนะวันนี้พี่แม็กไม่ค่อยว่างไม่มีเวลาเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวก่อนสวัสดีครับ